One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเช้าของวันเสาร์นะครับ เราก็จะมาดูเลข เลขเด่นนะครับ เลขเด่นของงวดที่ผ่านมานะครับ สำหรับเลขเด่นในงวดที่ผ่านมานะครับ ก็คิดมาได้ที่ สอง สาม สี่ หก นะครับ อันนี้จะเป็นเด่นบนนะครับ เป็นชุดเด่นบน ไม่พลาดเลยนะครับ ตั้งแต่หนึ่งปีที่ผ่านมายังไม่พลาดครับสำหรับเลขเด่นนะครับ เลขเด่นบนนะครับ ก็จะมีอยู่ตอนนี้งวดนี้งวดนี้มีสี่ตัวนะครับ ก็จะมาดูในงวดที่ผ่านมานะครับ ว่าเข้าหรือไม่อย่างไรนะครับ แล้วก็จับคู่เด่นนะครับ จับคู่เด่น ก็จะมีหนึ่งหกนะครับที่เข้าเนาะ แล้วก็ชุดตามต่อนะครับ ถ้าเราเอาเลขเด่นนะครับ สอง สาม สี่ หกนะครับ มาจับ ใส่ชุดตามต่อตัวนี้ อันนี้ก็ไม่ไม่ยังไม่ผิดนะครับตัวนี้ ก็จะได้ หก สาม สาม หก หนึ่ง หก หก หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม เนาะ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สอง หก สอง ก็อยู่ในชุดนี้นะครับ อยู่ในชุดนี้นะครับ ผลปรากฏว่าเข้าที่หกหนึ่งครับเนาะ โอเคสำหรับในงวดนี้นะครับ สำหรับในงวดนี้ งวดประจำวันที่หนึ่งเดือนธันวาคมนะครับ แต่ในงวดนี้มันมันมันมีหลายตัวนะครับ มีหกตัวเนาะ มีสาม สี่ ห้า แปด เก้า หนึ่ง สาม สี่ ห้า แปด เก้า หนึ่ง แต่ถ้าเอามาตัดกับชุดตามต่อเนาะ ก็จะเหลือ เหลือตัวไหนครับ ก็จะเหลือ ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า นะครับ ห้า ศูนย์ เนาะ เหลือ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ แล้วก็ ห้า เจ็ด แล้วก็ ห้า หก นะ เหลือสี่ชุดนี้นะครับ เหลือสี่ชุดนี้ ก็จะได้เป็นเลขชุดเด่นนะครับ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า หก ศูนย์ ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า นี่ก็ กันไว้ครับ อาจจะมาอีกหรือไม่อย่างไรนะครับ แต่ในงวดนี้นะครับ ผมชอบที่ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ เนาะ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้เป็นแนวทางด้วยนะครับสำหรับเช้าวันเสาร์นี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
Nothing's fine here without you. The sun won't shine till you come through, till you come back, help me see.